เล่นกับพี่กี้ใช่ไหม Kubtunburinmay ทักทายกันหน่อยสิ กิกี้ทักทายหน่อย ทักทายน้องหน่อย บล็อคเกอร์ อย่าไปทับน้อง บล็อคเกอร์ ยูทูป บล็อคเกอร์ อ่ะเดินถอยหลังทำไมอะลูก อ่ะอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี กิกี้ กิกี้ แหมเล่นกับพี่กี้เหรอ เล่นกับพี่กี้ใช่ไหม เล่นกับพี่กี้ <laughs> ไปแหย่พี่กี้เหรอ เฮ้ยกิกี้ ดูดิ ดูดิ น้องเอาถุงเท้าไปแล้ว น้องเอาถุงเท้าไปแล้ว กิกี้ดู หมา ขโมยถุงเท้าพี่กี้ไปทำไม กิกี้เอาถุงเท้ามาแล้ว ถุงเท้า ถุงเท้า อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น นี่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  ถุงเท้าอยู่นี่ ถุงเท้าอยู่นี่ ตึ๊ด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  เราไปหยอกพี่กิกี้เขาทำไม ขโมยถุงเท้าเขาทำไม ฮะ อืมเขาเล่นกัน เขาเล่นกัน ดูเขาเล่นกันสิ เอ้ยเขามีเพื่อนนะดูสิ เขาเล่นกันสนุกเลย มีแต่ ยูทูป น่ะกลัวอยู่คนเดียวนะลูก เด็กๆ เด็กๆ ว่าไง ยูทูป ว่าไง ยูทูป อ้าว กลัวพี่กี้เหรอลูก หนูกลัวพี่กี้เหรอฮะ พี่กี้